สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินมาอยู่ใบแรก นี่เป็นไพ่ที่ดีนะ ธุรกิจด้านการเงินต่างๆ หรือโอกาสต่างๆ กับเรื่องของการงานนะคะ ต่างๆก็น่าที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ไพ่ราชาดาบนี่ไพ่ผู้นำนะ ไพ่คนแกร่งไพ่ราชินีดาบก็ไพ่ของความเป็นผู้นำเหมือนกันนะ อัศวินดาบนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ไพ่มรณะนะคะ ไพ่ของคนดวงแข็งนะคะ ไพ่จักรพรรดินะคะ ก็คือนะเป็นไพ่ที่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือไพ่ความเติบโตก้าวหน้า ไพ่ผู้ใหญ่นะ แต่ว่าไพ่แกร่งเยอะนะ คนที่เกิดปีฉลูนี่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะ ยอมหักไม่ยอมงอเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนด้วยนะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่ที่เข้ามาเคลื่อนไหวเนี่ยนะ อาจจะเป็นไพ่ที่นะคะ ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีฉลูมากๆนะคะ อิทธิพลของไพ่การเดินทางต่างๆยังเกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาให้ความยุติธรรมอยู่ แต่ต้องนะคะ เข้าไปพูดคุยนะ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังจะทำเรื่องยกย้ายอ่ะหรือกำลังจะขอนะคะ ให้ผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้ให้การสนับสนุนนะคะ ก็ต้องทำรายละเอียดเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะ จะทำให้นะคะได้รับโอกาสนั้นเช่นเดียวกันนะคะ บางคนนะคะ ผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้อาจจะเสนอชื่อคนที่เกิดปีฉลูด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามานะคะ ให้โอกาสมากๆในช่วงเดือนนี้เลย และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามานะคะ ให้การอุปถัมภ์แหละหรือให้การสนับสนุนคนที่เกิดปีฉลูเป็นอย่างดี ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่กำลังนะคะจะประกาศขายบ้าน ประกาศให้เช่าร้านนะคะ หรือประกาศเซ้งกิจการนะคะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน รวมถึงเรื่องของการซื้อหรือการขายที่เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ ก็น่าที่จะเกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดปีฉลูด้วย ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีนะ ญาติพี่น้องก็ค่อนข้างเป็นคนขยันแหละ หรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเข้ามาทำให้คนเกิดปีฉลูเนี่ยยังได้รับผลประโยชน์นะ กับเรื่องของการเงินหรือธุรกิจอยู่นะคะและตำแหน่งของบริวารนะคะ จะได้บริวารที่เก่งมากๆ เข้ามาช่วยเหลืองานโดยเฉพาะบริวารที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ดี คือลูกหลานทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยดีหมดเลย แต่เดือนนี้อาจจะเด่นในเรื่องของลูกสาวนะคะ หรือหลานสาวแหละนะ อาจจะเข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนหรือนำข่าวดีกับเรื่องของการเงินมาให้ หรืออาจจะมีข่าวดีด้านการงานการเรียนนะคะ หรือว่ามีการแข่งขันมีการประกวดต่างๆ ก็น่าที่จะถูกคัดเลือกนะคะ และตำแหน่งนะของเพื่อนร่วมงานยังเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่นะคะและตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงเหมือนกันนะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่ายังไงเดือนนี้นะคะก็ยังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีแต่ถ้ากำลังอยู่ในช่วงที่นะคะจะเปิดกิจการหรือกำลังจะขึ้นบ้านใหม่เนี่ยต้องหาฤกษ์ที่เป็นมงคลเท่านั้นนะคะรวมถึงนะคะในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านเนี่ยไพ่ยิปซีอาจจะแนะนำว่าอยากจะให้นะคะอย่าทำร้านพื้นต่ำเกินไปหรืออย่าทำบ้านต่ำจนเกินไปนะแล้วก็ต้องทำบ้านหรือร้านให้เกิดความสว่างด้วยนะคะจะดึงดูดในเรื่องของโชคการเงินนะคะเข้ามาอีกหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการแนะนำก็ได้ว่าเราต้องหาธุรกิจนะคะทำที่บ้านเพิ่มอาจจะเป็นช่วงวันหยุดนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงค่ำก็ได้นะคะก็ต้องหาทำเพิ่มแหละจะทำให้เรื่องของการทำงานหรือโอกาสต่างๆมีเพิ่มมากขึ้นและไพ่การทำงานที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะก็ยังเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างนะแต่ถือว่าการปรับเปลี่ยนหรือการเริ่มต้นงานที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะนำไปสู่โอกาสที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานข้าราชการทหารตำรวจคนเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะหรือว่าคนที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสอบบรรจุนะคะสัมภาษณ์อยู่หรือว่ากำลังจะรอการถูกโปรโมทนะหรือคนที่ทำงานด้านกฎหมายต่างๆนะคะหรือคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกันต่างๆอันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกกับเรื่องของอาชีพการงานนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างให้เราต้องปรับเปลี่ยนแหละแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามที่มันเข้ามาเกิดการเคลื่อนไหวเนี่ยมันทำให้คนที่เกิดปีฉลูนะคะเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆแล้วก็ปัญหาที่มันยุ่งยากมานานมันก็อาจจะสิ้นสุดลงไปด้วยนะคนไหนที่มีความคิดนะคะที่จะทำเรื่องเดินทางไปต่างประเทศหรือไปทำงานเมืองนอกอ่ะไพ่ก็ขึ้นแล้วนะคะส่วนในเรื่องของการเงินขึ้นหนึ่งเหรียญอยู่แล้วนะถือว่าดวงการเงินก็ค่อนข้างสวยไพ่ราชินีเหรียญด้วยนี่ไพ่เศรษฐีนีนะคะถือว่าดวงการเงินเนี่ยจะเกิดโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไรหรือว่าเรื่องของโชคลาภการเงินต่างๆอาจจะเกิดขึ้นหรือแม้แต่นะคะการเงินที่มาจากการซื้อหรือการขายนะคะก็เกิดกำไรหรือแม้แต่นะคะในเรื่องของการเงินชดเชยบางส่วนนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะดวงการเงินในช่วงเดือนนี้นะค่อนข้างเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะแต่ถ้าเรามีโชคในเรื่องของการเงินแล้วอยากจะให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญนะคะจะทำให้นะคะในเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะมีออกไปเรื่อยๆด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะต้องมองว่า คนโสดนี่ไพ่คนโสดเยอะมากนะ ถือว่าดวงความรักนี้อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นอะไรเพราะว่าคนโสดนี่เป็นคนที่ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคะ ต้องเป็นคนที่รักจริงๆอ่ะนะถึงจะยอมสละโสดแต่ถ้ายังไม่ใช่คนที่ใช่ยังไม่ใช่คนที่ตอบโจทย์นะคะยังไงก็จะไม่นะคะให้ความรักนะคะ มีความสำคัญในช่วงเดือนนี้แน่นอนนะคะ เพราะไพ่แปดถ้วยนี่ไพ่คนโสดนะ ไพ่ราชาดาบนี่เหตุผลเยอะนะ ไพ่ราชินีดาบก็ช่างคัดสรรน่ะนะคะ แล้วก็ดุนะคะ ดุดันเลยแหละนะคะ ไพ่มรณะนะคะ ก็มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ฉันถือว่าคนโสดในเรื่องของความรักเนี่ย ยังไม่โดดเด่น แต่ถ้าถามว่า มีคนเข้ามาพูดคุย แล้วเผอิญว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนทำงานข้าราชการ หรือทำอาชีพที่พูดมาเมื่อกี้นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาล นะ งานข้าราชการเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันนะคะ ถือว่ามีโอกาสจะพัฒนานะคะ แต่ว่าสำหรับคนโสดปีฉลูเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเท่าไหร่ น่าที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินหรือธุรกิจมากกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็ต้องปรับกันนะ มองว่าถ้ามีปัญหากันแล้วเราแบบใส่ใจนิดนึง ปรับกันพูดคุยกันถามไถ่กันก็จะกลับมารักกันมากขึ้นนะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ดาบนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยหวานกับเรื่องของความรักนะ เวลาเจอหน้ากันก็จะถามเลยเป็นยังไงงานดีไหม การลงทุนเกิดกำไรไหม เงินเท่าไหร่นะคะ คือจะถามแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความมั่นคงแหละ แต่เรื่องของความรักเรื่องของความเอาใจใส่กันไม่ค่อยมีนะคะ แต่ถามว่าเป็นคู่ที่รักกันไหมก็ยังรักกันนะ ฉะนั้นถ้าเดือนนี้นะคะ สละในเรื่องของคำพูดเล็กน้อย เรื่องของการถามไถ่กันว่าเหนื่อยหรือเปล่า กินข้าวมาหรือยังนะคะ แล้ว อยากจะทานอะไรไหมนะคะ คือถามไถ่ในฐานะสามีหรือถามไถ่ในฐานะภรรยา ช่วยกันดูแลหัวใจของกันและกัน แล้วก็ดูแลครอบครัว ความรักมันก็จะกลับมาสดชื่นนะ มันเป็นเดือนที่เราต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆนะคะ หรือทิ้งปัญหาเก่าๆไปนะ จะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ มองว่าเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่เสียหายปรากฏขึ้นคือไพ่มรณะอ่าบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะผ่าตัดการรักษานะที่นะคะได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี นะคะ คือบางคนที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรังละ เดี๋ยวนี้อาจจะสุขภาพร่างกายแบบดีมากขึ้นน่ะ แต่มันต้องมีการไปรักษาไง ต้องมีการไปดูแลนะคะ แล้วก็ยังเห็นไพ่คุณหมอด้วยนะ คุณหมอก็อาจจะเข้ามาดูแลนะคะ หรือให้การรักษาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่การนอนน้อยอ่ะ พักผ่อนน้อยนี่เราก็ต้องไปดูแลด้วย ปัญหาโรคเครียดนะ เป็นคนเครียดทั้งวันทั้งคืนเลย อันนี้ไม่ได้นะ ต้องพักผ่อนให้สมองมันพักบ้าง ไม่งั้นนะคะ จะไปส่งผลกระทบนะคะ ในระบบประสาทด้วยนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอ คือบางคนเนี่ยคอเจ็บคออักเสบตลอดเวลา หรือมีโอกาสติดเชื้อ หรือแม้แต่ต่อมไทรอยด์นะคะ ปัญหาน้ำเหลืองไม่ค่อยดี ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ แล้วก็ โครงสร้างกระดูกนะ อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกบ้าง ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะ อันนี้ก็ต้องไปดูแล เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลานะไปตรวจสุขภาพนะ แล้วก็ หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะคะ การบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ จะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้น คือดวงมันกำลังจะพลิกร้ายกลายเป็นดีแล้วนะฉะนั้นยังอย่างที่บอกแหละ ถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บ มันจะต้องมีเรื่องของการดูแลรักษา พอดูแลรักษาปุ๊บมันหายดีเลยนะ การผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คนที่เกิดปีฉลูอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปงานอาวะมงคลนะ หรือไปร่วมงานนะคะ ทำบุญให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะ ในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดปีฉลูวันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องงาน แล้วก็เด่นเรื่องการเงินนะคะ โดยเฉพาะเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถนะคะ อันนี้ก็ถือว่าจะเข้ามาให้โชค หรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนก็เกิดกำไรนะคะ เรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่เพิ่งเริ่มต้น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์ แต่ความสัมพันธ์อยากให้ปรับแล้วก็เติมความหวานกันให้มากๆคนที่เกิดปีฉลูวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุนการร่วมงานกัน สองถึงสาม คนหรือการนะคะ ขยายสาขากับเรื่องของธุรกิจการงานหรือการติดต่อนี่นะคะ กับเรื่องของการทำงานต่างๆ ก็ค่อนข้างเกิดโอกาสด้วย หรืออาจจะมีคนต่างถิ่นต่างชาติเข้ามาใช้บริการนะคะ ทำให้เรื่องของหน้าที่การงานเติบโตมากขึ้น การเงินนะคะ รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบรักต่างวัย หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ แต่ยังต้องใช้เวลาพัฒนากันไป เพราะว่ายังเห็นการคบซ้อนอยู่นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่อุปถัมภ์กันนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงานเรื่องผลประโยชน์นะนี่อยากให้ไปปรับกันให้มากๆหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเราแบบไม่ได้ทำงานแต่คู่ครองคนรักเราทำงานต้องระวังเรื่องของมือที่สามนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน คนไหนที่ไปสมัครงานแล้วนะ ก็จะถูกเรียกสัมภาษณ์ หรือได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือแม้แต่คนที่ไปสอบบรรจุนะคะ หรือรอการโปรโมทนะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ยังถือว่าเป็นเดือนที่ยังควบคุมในเรื่องของการเงินได้นะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะ ก็มีคนเข้ามาคุยนะ แต่ความรักยังไม่เด่นนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะ ก็คือเป็นคนตรงไปตรงมา อาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับว่า อาจจะถามกันเลยว่าเราจะคบกันหรือเปล่านะคะ ซึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังมีความแบบกังวลใจบ้าง นี่ก็ให้ไปปรับพูดคุยกันนะคะ ก็จะได้รับคำตอบที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ก็อาจจะมีเรื่องของคำถามเหมือนกัน คนที่มีคนรักอ่ะจะแต่งงานกันหรือเปล่านะ หรือมีความคิดที่จะพาคนรักนะคะ ไปหาผู้ใหญ่ของครอบครัวนะ ไปพูดคุยแหละเรื่องของอนาคตนะนะ รวมถึงสามีภรรยาก็เหมือนกัน อาจจะมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ใจกัน หรือว่าอาจจะชักชวนกันไปจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังพูดคุยกันนะคะ หรือว่ายังปรับในเรื่องของความรักกันได้อยู่ แต่ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ให้และรับอย่างเท่าเทียมนะ ถ้าเดือนนี้นะคะ มีปัญหาเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะเปิดกิจการ หรือกำลังจะขึ้นบ้านใหม่นะ ถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยบ้างหรือทำงานเช้ามากขึ้นทำงานดึกมากขึ้นนะคะแต่ถือว่าการทำงานยังมั่นคงนะคะหรือบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังสร้างบ้านนั่นแหละอาจจะมีเรื่องของความเครียดๆบ้างแต่ถือว่ายังไงก็ยังส่งผลดีนะส่วนเรื่องของการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะถือว่าเป็นความรักที่มีโอกาสจะพัฒนาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะยังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะถึงแม้ว่าจะมีความหึงหวงกันบ้างนะหรือความระแวงกันบ้างแต่ยังเป็นความรักที่ยังเกิดโอกาสอยู่ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะหรือพากันไปเที่ยวเป็นคู่นะจะทำให้เรื่องของความรักหวานชื่นมากขึ้นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะการทำงานยังเกิดโอกาสอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือมีการปรับในเรื่องของช่วงเวลาการทำงานเกิดขึ้นนะคะแต่ถือว่าการทำงานนี้จะเติบโตนะคะแล้วก็ก้าวหน้าได้เร็วโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาให้การช่วยเหลือกับเรื่องของการทำงานทุกเรื่องส่วนเรื่องของการเงินนะคะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการหาช่องทางในเรื่องของรายได้เพิ่มนี่ถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะคะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวบ้างหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมนะคะบางส่วนเกิดขึ้นบ้างแต่มองว่ายังเป็นเรื่องของการเงินที่น่าที่จะยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะถือว่ามีอิทธิพลของไพ่ความโสดปรากฏขึ้นนะแต่ว่านะคะคนโสดเนี่ยนะคะจะสิ้นสุดเวลาโสดแล้วนะไม่เป็นไพ่สละโสดละเดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามานะคะพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะแบบผิดหวังกันมาก่อนแล้วนะหรือว่าเพิ่งโสดหมาดๆเนี่ยนะคนโสดก็มีคนจะเข้ามาดามใจส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันก็ตามแต่ก็ยังเป็นความรักที่อุปถัมภ์กันหรือยังเป็นคู่กันนะคะสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินไขมันในเลือดน้ำหนักตัวแล้วก็เรื่องของความดันแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี้โดดเด่นแล้วก็ก้าวหน้าคุณสุภาพบุรุษนี้ดวงนารีอุปถัมภ์นะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะที่จะพบรักนะคนที่มีคนรักอาจจะมีความคิดที่จะแต่งงานสามีภรรยาก็เป็นความรักที่สดชื่นนะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะดวงชะตาในช่วงนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นเดือนที่พลิกชะตาเลยพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาต่างๆที่สิ้นสุดลงไปเป็นลักษณะของการสิ้นสุดเรื่องของปัญหาแล้วมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะลักษณะเหมือนกับการได้เกิดใหม่นะคะฉะนั้นก็ถือว่าเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนนะคะที่ ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนนะคะในเรื่องของชะตาเกิดขึ้น แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นเลย บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะโยกย้ายบ้าน โยกย้ายงาน หรือโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือว่าจะมีเรื่องของโอกาสการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ว่าเป็นงานทางไกลไงนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นดวงนะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอน ในนี้ก็หาเวลานะคะ ไปทำบุญนิดนึงแล้วกันเพื่อเป็นการนะคะ ทิ้งดวงเก่าๆไปนะคะ หรือว่าทิ้งในเรื่องของโชคร้ายไปเพื่อที่จะรับดวงใหม่นะคะ ที่ดีมากขึ้น ก็คือการทำบุญบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ หรือการปล่อยสัตว์นะคะ โดยเฉพาะปล่อยปลาหน้าเขียงนะ แต่ไม่ต้องเยอะนะ คือทำตามแบบ กำลังเราอะนะ ไม่ต้องมากนะคะ จะทำให้นะคะ ยังไงก็ยังเกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องของการสร้างกุศลแน่นอน อย่างน้อยใจต้องเป็นสุขนะ กับเรื่องของการทำบุญนะคะ ไม่ใช่ทำบุญเยอะเกินไปแล้วเป็นหนี้เป็นสินกลับมาทุกข์เนี่ยนะคะ ก็ไม่มีประโยชน์นะ ฉันทำบุญตามกำลังหรือแม้แต่ว่าไม่มีเวลาไปทำบุญตรงส่วนนี้ แต่ว่ามีโอกาสจะทำบุญตรงไหนที่มันเป็นการทำบุญที่เราแบบพอจะทำได้ก็ให้ทำนะคะ มันก็จะทำให้เรานะคะ มีดวงชะตาที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนความไม่ประมาทด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ว่าเรื่องของปัญหาการเงินนะคะ ต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายลงไป ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังเป็นเพื่อนกันค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา อาจจะมีเรื่องของการแยกกันอยู่ หรือการหย่าร้างเกิดขึ้น แต่เป็นการแยกกันด้วยสันตินะคะ คนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นลักษณะเหมือนกับดวงกำลังจะเปิดละ มันลักษณะเหมือนคนที่ อาจจะแบบหลุดพ้นจากปัญหาคดีความนะคะ หรือว่าอาจจะออกมาจากการพ้นโทษ แล้วก็มีเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรประมาณนี้ หรือว่าคนไหนที่มีปัญหาสุขภาพนะ สุขภาพร่างกายก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องสร้างกุศลให้มากๆหน่อยในช่วงนี้นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญนะคะ หรือว่าไปร่วมงานอวมงคล หรือแม้แต่เรื่องของการนะคะทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเข้ามาด้วย วันที่เป็นวันที่ดี วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันจันทร์ วันศุกร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี และก็วันพุธค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะ ไพ่แสงสุขก็บอกว่าเดือนนี้ยังมีปัญหากับเรื่องของการทำงานอยู่นะ อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขปัญหาในช่วงเดือนนี้และความรับผิดชอบจะค่อนข้างมากนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่แสงสุขเตือนสายเปย์นะ สายเปย์ต้องอดทนไม่งั้นหมดตัวนะคะ ต้องควบคุมเรื่องการเงินนิดนึง หรือแม้แต่คนที่จะใช้จ่ายอะไรนะคะ ไพ่แสงสุขยังเตือนเรื่องของการเงินอยู่ อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินของคนอื่นเขานะคะ ไม่งั้นปัญหาการเงินจะเรื้อรังต้องใจนิ่งๆไว้กับการใช้เงินนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกนะคะสำหรับคนโสดนี่มีดวงนะที่จะพบรักแต่นะคะมีโอกาสพบรักสามเศร้านะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักต้องไปปรับกันนะคะเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่สามด้วยสุขภาพร่างกายนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาอาการปวดกระดูกต้นคอและอาการปวดหลังรวมถึงอาการปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดน่องขาค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ